จะไปแอลเดือกันนะจะไปไหวพระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพ,นพืนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวันพอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมันพอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อนจู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักยิ้มก็ต้อตโตอ,อยู่ในห้องนอน ก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนน่ะมันคืออะไรเพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินนีออกจากห้องไปเพื่อนมันออกไปเม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอตุกตกตุกแกจะกินก็คือจริงจบสุดโต๊ะ ตราโตโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าี่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไรเพื่อมันก็บอกอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินนี้ออกจากห้องไปเพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอนตนุต๊กตุ๊กตุ๊กแกตะกิ้นก็คือจริงจงส่วนโตโต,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 ตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตุแกเมื่อรู้ตุ๊แกคือโตโต คือจริงจสุดโต๊ะโตก็คือโต๊ะแกโตมาจนจะแกมึงรู้โต๊ะแกมัคือโต๊ะโตกัวก็กลัแต่ไม่รู้ทําไงก็เลยลาไปจนถึงเช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยจริงจังโต๊ะแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็เข สองคำนึกนึกไปแล้วมันก็คำไอที่ว่าสองคำคือจะกินก็โตโตจะกินก็คือจริงจบส่วนตโตก็คือโกแกโตมาจนสแกเมื่งรู้โตแกคือตโตโตโตก็คือจริงจบตบโตโก็คือโกแกถูกแล้วเพ่งรู้โกแกก็คือตโตจะกินก็คือจริงจบส่วนตบตก็คือโกแก